สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดสมปองจะพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะเรามาต้มข่าไก่ด้วยกันค่ะทุกคนตอนนี้ก็อาหารเช้าทำกับข้าวห่อให้คุณลูกสาวไปทำงานเนาะแอดสมปองก็เลยมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวด้วยกันค่ะมาชมด้วยกันเลยค่ะเดี๋ยวแอดสมปองจะหันกล้องนิดนึงนะคะตอนนี้กำลังอยู่ในครัวค่ะนี่เอาดีหมูกล้องลงตอนนี้ก็กำลังเดือดเลยค่ะเดี๋ยวนะแอดสมปองกำลังเตรียมนี่น้ำกำลังเดือดๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็เราก็จะเตรียมเครื่องปรุงเอาไว้พร้อมหมดแล้วค่ะเครื่องปรุงของเราก็จะมีข่าอันนี้ข่าข่าตะไคร้รากผักชีใบมะกรูดต้นหอมแล้วเราก็จะเอาทำน้ำใบเตยเนาะเอาใบเตยมาใส่ทำน้ำในน้ำต้มเนาะแล้วก็เครื่องปรุงของเราก็จะมีรสดีแล้วก็เกลือสมุทรหนึ่งก้อนแล้วก็น้ำตาลปี๊บหน่อยนึงแล้วก็จะมีมะเขือเทศผักแหนมให้ได้กลิ่นหอมอร่อยเนาะลูกมะกรูดหั่นพริกสดสีแดงแล้วก็หอมกระเทียมหอมแดงของเราเลยค่ะแล้วก็กะทิกะทิชาวเกาะค่ะนี่เลยค่ะกะทิชาวเกาะแล้วก็จะมีใบมะกรูดตามด้วยเนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้มาพากันเข้าครัวเนาะเช้านี้มาเข้าครัวด้วยกันค่ะแอดสมปองกำลังเตรียมทำต้มข่าไก่ค่ะเพื่อนๆมาแอดสมปองขออนุญาตตั้งกล้องนะคะนี่เลยจ้าน้ำกำลังเดือดๆนะคะตอนนี้แอดสมปองก็จะเริ่มเตรียมเอากะทิลงก่อนเลยจ้านี่จ้ะกะทิเราก็ไอ้น้ำกะทิของเขามันก็จะนอนก้นอยู่ข้างในค่ะนี่เป็นกะทิกล่องนะคะเดี๋ยวแอดสมปองต้องตัดให้เห็นข้างในเลยนี่นี่ค่ะน้ำเขาลงไปแล้วตอนนี้ก็จะเป็นตัวกะทิค่ะนี่เลยเอากะทิลงไปละลายก่อนเลยตอนนี้น้ำเป็นสีขาวแล้วนะคะอันนี้แอดสมปองก็จะเตรียมใส่หัวข่านะคะนี่ค่ะหัวข่านี่แล้วก็ตะไคร้รากผักชีคือให้ได้กลิ่นหอมๆนะคะแล้วก็ตามไปด้วยเกลือสมุทรนี่เลยจ้ะตอนนี้ก็รอให้น้ำเขาเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ เอาใบเตยใส่ลงไปด้วยค่ะ ใบเตยจะได้หอมๆ น้ำเขาจะหอมๆใบเตยเนาะ เพราะกะทิถ้าเราใส่ใบเตยแล้วกะทิจะยิ่งหอมค่ะ แล้วก็เอาโคนหอมนิดนึง แล้วก็ คนอนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใส่คนอหนึ่งก้อนลงไปเลย ตอนนี้ก็จัดการเนื้อไก่ค่ะเพื่อนๆ เนื้อไก่กับแอดสมปองจะค่อยๆเขี่ยลงค่ะ เพราะไม่ให้ไม่ให้น้ำเขาร่วงลงไปเนาะ นี่เลยจ้ะ ใส่ไปทั่วๆ ต้มข่าไก่สูตรแอดสมปองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แอดสมปองก็ จัดการเอาเนื้อไก่ลงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้สักพักนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะรอให้ เนื้อไก่เขาเดือดเนาะ เพราะเราใส่ลงไปแล้วเราก็รอให้เขาเดือด ขึ้นมา ตอนนี้แอดสมปองก็ เรียบเรียง ผักต่างๆ เอาไว้ใกล้ๆ จัดการไปทำไปรอไปนะคะ ตอนนี้ ก็ มาจัดการกับใบมะกรูดฉีกให้ฉีกให้เล็กลง แอดสมปองก็ทำไปคุยไปนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มเดือดเรื่อยๆ เพื่อนๆมองหม้อไปก่อนนะคะ ตอนนี้แอดสมปองตั้งกล้องไว้ก็ไม่อยากขยับเนาะ ขยับแล้ว ทีแรกจะขึ้นไลฟ์สดแล้วทีนี้ขึ้นไม่รอดก็เลยเอาเป็นว่า ใช้โทรศัพท์ ตั้งและเก็บเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมดีกว่า ต้มข่าไก่เช้านี้ของแอดสมปองรินเดอร์นะคะ ตอนนี้ก็ น้ำเขาเริ่มเดือดนี่ อุบไปพักหนึ่งยัง ให้เขาเดือดให้ท่วมเนื้อไก่ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะได้ใส่เครื่องปรุง ลงไปอีกนิดนึงว่าจะใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันต่อเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แอดสมปองก็เตรียมท่าเอาไว้ ใกล้ๆนี่ให้เห็นผักใกล้ๆ ตอนนี้น้ำเขาเดือดแล้ว นี่ เนื้อไก่เริ่มออกสีแล้ว แอดสมปองก็เตรียมเอาหัวกระเทียม หัวกระเทียมหัวหอมลงเลยนะคะ เดี๋ยวแอดสมปองใส่ ทัพพีให้เห็น หัวกระเทียมหัวหอมเนี่ยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ใครชอบกินนะคะ แต่ว่าแอดสมปองทำให้ลูกสาวเขาได้กิน อ่า เป็นเหมือนกับผักแก้มค่ะ ใช้หอมกระเทียมแทนเห็ดไปค่ะ แอดสมปองไม่ไม่ไม่มีเห็ดเนาะ ก็ใช้เอาหอมกระเทียมให้ลูกได้เคี้ยวแทนเห็ดไป แล้วก็ ตอนนี้ก็ แอดสมปองก็จะ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง คือน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ นี่จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปให้เขาละลาย แล้วก็ มะกรูดกับพริกนะคะ ลูกมะกรูดกับพริกแดง นี่จ้ะ นี่แอดสมปองก็จัดการให้เพื่อนๆได้เห็น โรยลงไปเลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้เขาเดือดไปเรื่อยๆ เอาไว้ใกล้ๆ สวยๆ มะเขือเทศ กับหอมผักชีจะใส่ตอนจบนะคะ ตอนนี้ก็ปิดฝา ตอนนี้ใส่ เพื่อเครื่องเคียงไป เรียบร้อย ก็รอให้เขาเดือด แล้วก็ ชิมรสว่าได้พอดีหรือยัง สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาทิพรส เดี๋ยวแอดสมปองยังไม่ได้จับขวดน้ำปลาออกมาแป๊บนึง นี้เลยค่ะ น้ำปลาทิพรสเราจะต้องมีเอาไว้ ปรุงรสนิดนึงให้ได้หอมๆเนาะ ตอนนี้ก็เดือดเรื่อยๆแล้ว แอดสมปองก็ทำไปคุยไปเพื่อรอ ให้พอดีเนาะ ต้มข่าของแอดสมปองจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเนาะเพราะว่าทำเองกินเองแต่แอดสมปองจะเน้นทุกอย่างที่ลงหม้อไปกินได้ทั้งหมดยกเว้นใบเตยเดี๋ยวใบเตยแอดสมปองก็จะตักออกเนาะเพราะว่าเอาน้ำใบเตยหอมๆนี่ตอนนี้ก็เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆหอมมากค่ะเพราะว่าน้ำกะทิกับใบเตยเข้ากันนี่จะหอมมากๆนี่น้ำใบเตยอันนี้คือใบเตยนะคะนี่และสมปองก็จะมัดและเอาใส่ตอนนี้ก็เนื้อไก่ก็สุกแล้วเดี๋ยวตอนตักห่อให้คุณลูกก็ไม่ต้องเอาใบเตยติดไปนี่เลยจ้ะเดี๋ยวแอดสมปองจะลองชิมรสดูนะคะอืมตอนนี้เราก็เติมน้ำปลานิดนึงนะคะเพื่อนๆเติมน้ำปลาลงไปนิดนึงเดี๋ยวก่อนน้อยเกินไปนี่ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ารสชาติพอดีแล้วความหวานความเข้มข้นตอนนี้ก็เท่าก็เคี่ยวให้เนื้อเข้าเปื่อยอีกนิดนึงให้เนื้อเขาเข้ากันเนาะเดี๋ยวชิมอีกนิดนึงว่าจะเป็นยังไงโอเคพอดีเลยเดี๋ยวก็น้ำปลาพริกซอยทำน้ำปลาพริกซอยไปให้คุณลูกสาวคุณลูกสาวก็จะได้รับประทานหอมๆพริกสดนะคะเคี่ยวสักพักนะคะเพื่อนๆตอนนี้แอดสมปองก็มาเมาเมากับเพื่อนๆนิดนึงเนาะว่าตอนนี้มาเข้าครัวกันทำต้มข่าไก่ต้มข่าไก่ตลาดไม่ใช่ไก่บ้านนะคะโอ้ยตอนเช้ารู้สึกว่าเสียงแตกๆวันนี้เสียงแตกแก่แล้วแน่เลยเดี๋ยวเอามือจับขวดน้ำปลาแล้วมาจับตรงหน้ารู้สึกได้กลิ่นหอมน้ำปลาเดี๋ยวรีบล้างน้ำก่อนทำไปคุยไปนะคะเพื่อนๆทำไปบ่นไปต้องบอกว่าเข้าครัวทำไปบ่นไปวันนี้ก็อยู่ที่เจ็ดโมงครึ่งละ มาเข้าครัวทำต้มข่าไก่ด้วยกันกับแอดสมปองนะคะ เดี๋ยวแอดสมปองจะพาเพื่อนๆไปชมตามสถานที่ต่างๆอีก แล้วเดี๋ยวจะโหลดลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ แต่ตอนนี้แอดสมปองขอเติมมะเขือเทศนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศเลยค่ะ นี่แอดสมปองจะทำแบบผ่าสี่แล้วก็ลูกเล็กๆนี่ เอาลงไป พอมะเขือเทศเสร็จที่เราก็จะเคี่ยวทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่ง ให้มะเขือเทศเขาสุก พอเวลาห่อไปรับประทานเที่ยง ลูกสาวจะได้รับประทานได้ จะได้ไม่ไม่บูดเนาะ เดี๋ยวแอดสมปองขยับกล้องนิดนึง นี่ อย่างนี้เลยเห็นสวยๆชัดๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็จัดการอุบฝาเอาไว้ก่อนหนึ่ง อีกสักพักใหญ่ๆ แล้วก็จะมาต่อกันใหม่ การต้มข่าไก่ดูสิคะใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะเสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นน้ำเดือดใส่เครื่องปรุงทุกอย่างเรียบร้อยจนใส่เนื้อไก่ตอนนี้ใส่มาถึงมะเขือเทศแล้ว ให้เพื่อนๆได้ชมในคลิปของแอดสมปองทำยาวเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสามนาทีแล้ว อืม ต้ม ต้มหม้อหนึ่งก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้ำเดือดพวยพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว ปรุงรสเรียบร้อยก็ใส่ใบมะกรูด หอมผักชีจบสำเร็จเสร็จสิ้น ใส่กระปุกให้ลูกสาวไปรับประทานที่ทำงานได้เลยจ้ะ ตอนนี้ก็นี่เปิด แล้วก็รอบสุดท้ายก็คือนี่เลยค่ะ หัวหอม เอ้ย ใบเอใบหอมกับใบมะกรูดค่ะ นี่เลยจ้า ใบหอมกับใบมะกรูด เสร็จแล้วก็ดับไฟ ทุกอย่างเรียบร้อยเหลือลงกระปุกอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆแอดสมปองขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ใบมะกรูดกับใบหอมเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ห่ออย่างเดียว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาแวะเข้ามาชมจนจบคลิปนะคะ สูตรของแอดสมปองก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากต้มข่าไก่ชาวบ้านชาวบ้านเนาะแบบสูตรแอดสมปองเองเนาะก็ตามตามที่เห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ตะไคร้หัวข่าหอมแดงกระเทียม ใบมะกรูด หอมผักชี น้ำที่ปรุงจะให้หอมก็คือใส่ใบเตยลงไปให้น้ำก็หอมกับ กะทิเนาะกะทิมามะพร้าวชาวเกาะเลยเพราะเราไม่ได้อยู่บ้านสวนเนาะอยู่เมืองก็กินกะทิเมือง <laughs> แล้วก็ปรุงรสด้วยคนอร์รสไก่ เกลือสมุทรหนึ่งเม็ดแล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึงไม่ต้องเยอะเพราะว่าถ้าคนไม่กินหวานเลยไม่ต้องใส่เลยค่ะเพราะกะทิเขาหวานอยู่แล้วแล้วก็ตามตัดรสด้วยน้ำปลาทิพรสจะหอมอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะตอนนี้แอดสมปองขออนุญาต bye bye ลาเพื่อนๆก่อนนะคะ love you love you ค่ะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาทักทายนะคะต้มข่าไก่สูตรแอดสมปองรินเดอร์เสร็จสับเรียบร้อยห่อให้ลูกสาวไปรับประทานที่ทำงานได้แล้วจ้า bye bye จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวหันหน้ากล้องมาทักทายเพื่อนๆสักหน่อยนะ ตอนนี้ก็ หันมานิดนึงเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดสมปองขอหันหน้ากล้องนี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้แอดสมปองขออนุญาตขอบคุณทุกคนทุกกำลังแรงใจทุก love ทุกไลค์ที่แวะเข้ามาทักทายกันเนาะ bye bye love you love you ทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye bye จ้า